สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำจอนะครับ Android ตรงรุ่น มิตซูบิชิปาเจโร่ นะครับปีประมาณ 2016 บวกขึ้นมานะครับเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นรถตัวท็อปนะครับมีกล้องรอบคันนะครับมีฟังก์ชันการกดกล้องที่พวงมาลัยฝั่งทางซ้ายมือนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน control นะครับครบเลยนะครับมีจอเดิมมามีจอเพดานนะครับครบนะครับ มีช่องต่อ USB นะที่อยู่ในคอนโซลก็มีนะครับคุณลูกค้านะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับที่คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับเลือกเป็นของแบรนด์ Knack Audio นะครับ RAM 4 ROM 64 CPU 8 Core นะครับตัวนี้รุ่น RAM 4-M90AND นะครับสเปค RAM 4 ROM 64 นะ CPU 8 Core ให้มาดูนะครับ กล่องแพ็กเกจก็ทำมาดีนะครับแล้วก็ มาดูตัวจอด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ Knack Audio นี่นะครับมีโลโก้ Knack ชัดเจนนะครับเป็นจอแก้วใสจอ IPS นะครับงานโครงสร้างด้านหลังก็ทำมาดีมากนะครับปลั๊ก 20 พิน ฟิวส์ 15 แอมป์นะครับแล้วก็โครงสร้างขอบจอเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับแล้วก็ตัว sink อลูมิเนียมแท้นะครับมีพัดลมระบายความร้อน จุดต่อปลั๊กสายต่างๆเนี่ยเขาเน้นนะครับอุปกรณ์สายต่างๆเนี่ยเน้นคุณภาพเกรด A นะครับแล้วก็ตัวจุดต่อเสา 4G เสา GPS เสา Wi-Fi นะให้มาครบเลยนะครับตัวนี้ ข้อเด่นคือมีพัดลมนะครับพร้อมหน้ากากนะครับตรงรุ่นนะครับที่เราจะทำการถอดหน้ากากชิ้นเดิมนะครับที่มีช่อง support นะครับวิทยุเดิมแล้วก็ช่องปรับแอร์ต่างๆเนี่ย ย้ายออกมานะครับเอามาย้ายมาใส่หน้ากากตัวใหม่นะครับนี่นะครับแล้วก็ช่องลมแอร์นะครับย้ายมานะครับเป็นหน้ากากสีดำเงานะเป็นหน้ากากเกรด A ด้วยนะครับแล้วก็ชุด CAN bus นะครับที่จะ support ระบบ กล้องรอบคันเดิมรถแล้วก็ control ที่พวงมาลัยนะครับเขามีชุด CAN bus มาให้เรียบร้อยมีปลั๊กต่อกล้องหลังนะครับปลั๊กต่อจอเพดานเดิมเพื่อให้ใช้งานร่วมกับ จอใหม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่าการถอดรื้อหน้ากากแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการถอดรื้อหน้ากากนะครับที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับกับ Mitsubishi Pajero นะครับปี 2016 นะครับขึ้นมานะครับตัวนี้วิธีถอดไม่ยากนะครับเราใช้เครื่องมือที่เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกงัดแล้วก็มีไขควงนะครับใช้ได้นะครับจากนั้นเราก็สามารถจะใช้พลาสติกสอดจากด้านล่างนะครับ เข้ามาอย่างนี้ นะครับ เพื่อให้เกิดที่จับตัวขอบขึ้นมานะครับแล้วก็ถอดคิ้วออกมาก่อน แบบนี้นะครับมันก็จะมีกิ๊บ ล็อกต่างๆนะครับที่คิ้วข้างละ3ตัวนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็มีช่องว่างที่เราจะจับหน้ากากแล้วนะครับก็ ขึ้นมา แล้วก็ใช้เกียง เสียบบนนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวขอบหน้ากากนะครับมันจะไปชนกับ ขอบคอนโซล นี้นะครับ นี่มันก็ป้องกันรอยนะครับที่มันอาจจะเกิดการเสียดสีด้านบนได้นะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัว ชุดปลั๊กแอร์ นะครับออกมา อย่างนี้ นี่ครับถอดหน้ากากออกมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ถอดน็อตเกลียวปล่อย นี่นะครับจากนั้นเราก็ถอดตัวเครื่องออกมานะครับ ก็จะเจอปลั๊กต่างๆนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับก็จะมี ปลั๊กเสา GPS ปลั๊กเสาอากาศนะครับ ปลั๊กภาพกล้อง ภาพจอเพดานนะครับ USB นี่ปลั๊กภาพกล้องหลังนะครับปลั๊กแคนบัสปลั๊กไฟนะครับ นะครับอันนี้เราก็ทำการนะครับถอดออกมาเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเสียบต่อปลั๊กแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่า ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับงานเก็บสายนะครับที่เราทำการนะครับเสียบต่อปลั๊กเรียบร้อยแล้วก็พันด้วยเทปผ้านะครับวันนี้ก็คืองานนะครับที่เราเสียบต่อสายนะครับด้านหลังของจอนะครับ Android Knack นะครับก็จะมีสายไฟนะครับแล้วก็สาย USB นะครับแล้วก็สาย AV นะเสาอากาศนะครับตัวนี้เป็นเสาWi-Fi นะครับเสา GPS เสา 4G แล้วก็ปลั๊กต่อแผงต่างๆนะครับนี้เราก็ เสียบต่อนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็จุดต่อต่างๆเนี่ยเราใช้ท่อหดนะครับหดหัว นะครับหัวแจ็คต่างๆเอาไว้นะครับสายที่ไม่ได้ใช้แล้วก็หดที่หัวไว้นะครับสายที่เสียบต่อแล้วก็หดระหว่างกลางระหว่างสองหัวที่เสียบกันนะครับตอนนี้เราก็เก็บงานเรียบร้อยพร้อมที่จะประกอบเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับตอนที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอ Android ของแบรนด์ Knack Audio นะครับ RAM 4 ROM 64 CPU 8 Core นะครับตรงรุ่น Mitsubishi Pajero ปี 16 บวกขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้กล้องรอบคันนะมีรถเป็นรุ่นกล้องรอบคันนะครับก็ติดตั้งแล้วนะครับฟังก์ชันนะกล้องรอบคันนะครับใช้งานได้เช่นนะเรากด มุมของพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับมันก็จะโชว์ แสดงผลนะครับมุมของกล้องนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับใส่เกียร์ถอยนะครับ ก็โชว์ภาพกล้องด้านหลังนะครับแบบนี้นะครับ control ในพวงมาลัยเดิมนะครับเช่นเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงซอสรับสายวางสายใช้ได้นะครับตัวนี้ก็ ใช้งานได้นะเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ช่องต่อ USB เดิมที่อยู่ในที่เก็บของ ด้านในคอนโซลนะครับใช้งานได้นะครับแล้วก็มีพอร์ตนะครับ USB เพิ่มเติมนะครับในที่เก็บของฝั่งซ้าย1พอร์ตแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมาอีก1อันนะครับตัวนี้ครบเลยนะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับจอเพดานเดิมนะครับสามารถใช้งานร่วมกับจอใหม่ได้นะครับกล้องเดิมใช้ได้นะครับตัวนี้ครบเลยนะครับในการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็สามารถใช้งานนะครับระบบ FM นะได้ด้วยนะครับก็ สามารถค้นหาคลื่นต่างๆนะครับ ได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับถ้าหากเราอยากจะล็อกคลื่นนะครับ ก็กดมานะครับ ล็อกตามช่องต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน band นะได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับ จากแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB นะฮะเราโหลดเป็นเพลงมานะครับ มาเสียบต่อ ทางช่อง USB นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนะครับใช้งานเล่นไฟล์เพลง จากแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB ได้นะครับ แล้วถ้าหากเราโหลดเป็นวิดีโอมานะครับ ก็แตะมาที่วิดีโอนะครับ ก็จะมีไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับ มาให้เลือกใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับได้นะครับ ชื่อ BT นะครับ CD20 นะครับ ตัวนี้ก็รหัส04ตัวนะครับ โดยที่สามารถที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายนะครับ โดยที่มีไมค์บลูทูธนะครับ เราติดไว้ตรงกลางเหนือกระจกมองหลังนะครับ ที่จะรับเสียงของเราได้อย่างชัดเจน แล้วก็สามารถเล่นเพลง จากสมาร์ทโฟนได้ผ่านทางระบบบลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธเพลงนะครับ ตัวจอนะครับสามารถใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับมาให้ใช้งานนะครับเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายมาให้นะครับที่เราใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตและ hotspot นะครับนี่เราก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เช็คเวลาให้ตรงใส่บัญชี Gmail อัปเดตแอปต่างๆนะครับ ซึ่งทางโรงงานเขาก็ลงแอปมาให้แล้วนะครับ เช่นแอป YouTube นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ดู การไถฟีดของเขานะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจนะครับ นี่นะครับแรม4 ROM 64 CPU 8 core นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานง่ายๆนะครับแบบนี้เลย แล้วก็สามารถใช้งานนะระบบนำทางนะครับ เป็นของ Google Map นี่เป็น Map นะครับ ที่จะสามารถ ค้นหาเส้นทางต่างๆเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าในการค้นหาจะรวดเร็วขนาดไหน นะแตะเข้ามานะครับค้นหา ไปสระบุรีนะครับ ฟึบ เส้นทาง เริ่ม นะครับ นี่ครับในการประมวลผลนะครับ ถือว่ารวดเร็วมาก แล้วก็แบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับ แตะเข้ามา แล้วก็เลื่อนนะครับ YouTube ไปฝั่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็นำทางนะครับไว้ฝั่งหนึ่ง มันก็จะสามารถแบ่งการแสดงผล 2 จอแบบนี้ได้นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถใช้งานนะแอปทีวีออนไลน์ ก็จะมีแอป Cinema ทางโรงงานเขาลงมาให้นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีช่องต่างๆนะครับ ให้เราเลือกรับชมนะมี นี่นะครับ รวดเร็วนะในการใช้งานเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ ในเรื่อง Equalizer นะครับ ตัวนี้เขาก็มี Equalizer มาให้ปรับแต่งนะครับ หลายแบรนด์นะก็จะมี Equalizer ปรับแนวเพลง Rock Pop Jazz คลาสสิกหมด ปรับ loudness นะแล้วก็สามารถที่จะ เช็ค fader balance ได้นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ตัวจอตัวนี้นะครับ สามารถที่จะแบ่งการแสดงผลนะครับ ด้านหน้านะครับ ใช้งานนำทางนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูทีวีออนไลน์ได้นะ เดี๋ยวดูนะครับ แตะเข้ามาที่แอป ทีวีนะครับดูข่าวแล้วกัน นะครับรูดลงมานะครับ แบบนี้ นี่นะครับด้านหลังนะครับจะโชว์แสดงผลเป็นภาพทีวีนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเราก็ เลือกมาใช้เป็น นำทางได้ด้วยแบบนี้นะครับก็ถือว่าความสุดยอดนะครับของแบรนด์ Knack Audio นะครับที่ ทำระบบมาดีนะครับแล้วก็สามารถอัปเดตระบบออนไลน์ได้นะครับแบรนด์ Knack Audio นะครับสามารถอัปเดตระบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับก็ท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับหรือว่าอยากจะได้จอ Android คุณภาพดีๆนะครับแบรนด์ Knack Audio นะครับแรม4 ROM 64 CPU 8 Core นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนะครับด้านล่างได้เลยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ